สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Fabric Guru นะครับกับนายห้างสุกิจนะครับวันนี้นะครับจะมาเอาใจนะครับเพื่อนๆนะครับคุณผู้หญิงทั้งหลายนะครับที่ชอบใส่กางเกงสบายๆนะครับแล้วก็ที่อยากจะได้กางเกงนะครับเอาไปใช้นะครับ daily use นะครับกับการทำงานนะครับผ้ารายการนั้นก็คือนะครับผ้า Cotton Double นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสินค้ารายการผ้า Cotton Double กันนะครับ นี่นะครับที่นายห้างสุกิจถืออยู่นะครับก็คือตัวอย่างสีสินค้าของรายการผ้า Cotton Double นะครับเป็นผ้า cotton นะครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีส่วนผสมของสแปนเด็กนะครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำหนักนะครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ กรัมนะครับหน้ากว้างของรายการผ้า Cotton Double นะครับอยู่ที่ ห้าสิบแปด นิ้วนะครับหนึ่งม้วนนะครับของผ้า Cotton Double นะครับมีประมาณนะครับแปดสิบนะครับไม่เกิน เก้าสิบ หลานะครับรายการผ้า Cotton Double นะครับใช้กันเป็นจำนวนมากนะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นพนักงานออฟฟิศนะครับหรือนะครับใช้สำหรับตัดกางเกงขายาวนะครับขาสั้นนะครับสามส่วนนะครับห้าส่วนก็ได้นะครับอยู่ที่คุณลูกค้าชอบเลยนะครับสีสินค้าของรายการผ้า Cotton Double นะครับมีให้เลือกอยู่หลายสีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีสีอะไรบ้างนะครับนี่นะครับที่นายห้างสุกิจถือนะครับก็เป็นสีสินค้าของรายการผ้า Cotton Double นะครับมีตั้งแต่สีอ่อนสีเข้มนะครับสีนีออนและก็สีพาสเทลนะครับมีให้เลือกถึง แปดสิบ สีเลยนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อนะครับในราคาแบ่งขายหรือในราคายกม้วนก็ได้นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับติดต่อทาง add ไลน์นะครับ แอท Khurana นะครับหรือจะติดต่อทาง Facebook นะครับร้านผ้าในห้างสุกิจและในห้างอรุณเข้ามาได้นะครับอย่าลืมนะครับทุกเรื่องผ้าให้ปรึกษาเราครับและเรากลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้นายห้างสุกิจขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ